สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 ครับ คลิปนี้แอดพา FC มาตามแนวทางต่องวดของพ่อเซียนเฮียว หลังจากงวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขพ่อเซียนเฮียวก็ยังเข้าต่อเนื่องเนาะเพียงแต่ว่า นี่ครับให้ไว้บนนะครับ ตัวสุดท้าย 31ที่แอดวงไว้แดงๆครับ มันมาออกล่างตรงๆเลยนะครับ งวดก้อนน่ะเน้น56 65บนนะครับ มันก็ออก65งวดนี้ชุดบนนั้นเน้น 83นะครับ แต่ว่า 31มาออกล่างนะครับ ชุดล่างบ่เข้านะครับ ตัวเด่นกำลังวันงวดนี้หลุดครับ แต่ว่าสูตรเด่นรูดยังเดินต่อนะครับ สูตรเด่นรูดเบื้องหน้าครับผม สังเกตครับ เด่นรูด บน 6 ล่าง 9 เห็นบ่ครับ บน 6 ออก 56 ครับ แต่ว่าล่างเก้านี่บ่มานะครับ สูตรเด่นรูดของพ่อเซียนเฮียวก็ยังน่าติดตามอยู่คือเก่านะครับงวดนี้ก็ลุ้นกันว่าสิมาหรือบ่มา แต่ว่าพ่อเซียนเฮียวว่างวดนี้นี่มั่นใจเด้ว่ามันสิมาอีกคือเก่าสูตรเด่นรูดนะครับพ่อเซียนเฮียวบอกว่างวดนี้สอบตกครับ <laughs> 31เอาแตะบนครับ <laughs> บ่คิดว่ามันสิมาลางนะครับงวดนี้สอบตกว่าซั่นพ่อสอบตกงวดนี้นั่นนะครับเลขนี่เข้าอยู่แต่ว่าบ่ได้บวกครับบ่ได้บวกครับปกติก็แปลกอยู่กันปกติพอเซเนียลจะบวกบนบวกล่างแล้วงวดนี้บ่ได้บวกก็เลยสอบตกว่าซั่นเอ้าไปเบิ่งแนวทางของงวดวันที่16กันยายนนำกันครับว่าสิได้ตัวใดมาฝากครับสวัสดีครับพ่อครับ
เอาดีเอดมิน FC ทุกท่าน พ้อกันอีกแล้ว
<laughs> พอกันอีกแล้วพอกันอีกแล้ว หลังจากที่ให้ว่าสอบได้คะแนนเกือบเต็มมาหลายงวด <laughs>
<laughs> วันนี้สอบลุย
งวดนี้สอบตกนะครับ ตัวเลขที่คำนวณให้ FC ให้เป็นแนวทางนั่นก็ถือว่ายังเดินต่อเนาะพ่อเนาะ
เขา เดินดีอยู่
ครับยังเดินต่อ
แต่เซียนบ่เชื่อ
ครับบ่มักเอาง่ายๆเนาะบ่มักลาง
มันบ่มักนะว่ามันสิตก
นะครับบ่มักลางมันอยู่บนเนาะบ่มักลางกันก็เลย มันก็เลยหลุยปุดโหลด คืองวดก่อนนี่หา665เป็นตัวเน้นอยู่บน
แม่น
ครับเป็นเม็ดเน้นเป็นตัวเน้นเลยงวดก่อนหน้านั่นก็เลยได้เต็มๆแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่พอสูตรเด่นรูดยังเดินต่อเด้
แม่น
สูตรเด่นรูดนี่นะครับถือว่าน่าติดตามมากๆนะครับงวดนี้พิเศษพร้อมงวดนี้เด่นกำลังวันกับเด่นรูดมาชนกันเด้
เดินรถ ชนกันนะ
ครับมาชนกันเอามาที่นี่เบิ่งเลยเนาะพอเนาะ
เบิ่งเลย
นี่งวดนี้บ่หลายใหญ่ห้างเอาเดี๋ยวหันมาทางพี่ต้องหันมาทางนี้บ่หลายใหญ่ห้างแล้วนี่ครับพ่อคำนวณไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย ปกปิดของคุณยายนางไว้ก่อน ปึ๊บเนี่ย เด่นกำลังวันก็ถือว่า น่าสนใจอยู่ งวด16กันยานี่เลขออกวันอังคารเนาะพ่อเนาะ
7กับ3นี่บ่มาตัวนึงต้องมาตัวนึง
ครับ
วันอังคาร
7กับ3นี่แล้วก็เลข อันนี้เป็นเด่นกำลังวันที่พอตอนเที่ยวคำนวณออกมาเด้อครับผมแต่ว่าสูตรเลขกำลังวันโบราณนี่มี3มี0มี5นะครับ มี3มี0มี5ซึ่งนี่ สูตรเด่นรูด นะครับมีทั้ง0มีทั้ง3นะครับนี่ผมเฮ็ดให้ FC คือเก่า ตัวนี้นี่คันมานี่ขึ้นบนตลอดเลย นะครับตัวแรกนี่ ครึ่งวันวันหนึ่งนี่6มันไปอยู่หลักหน่วยนะพ่อเนาะ
อยู่หลักหน่วย
ครับไปอยู่หลักหน่วย งวดนี้ได้0นะครับขีดลูกศรให้แดงๆนี่คัน0มานี่คืออยู่บนนะครับ ถ้า3มานี่คืออยู่ล่าง ครับบัดนี้เด่นกำลังวันนี่พ่อเน้นไปตัวไหนพ่อ คิดว่า มักตัวไหนเด่นกำลังวัน
เด่นกำลังวันนี้
หรือว่าซ้ำๆกัน
เขาบอกตามหลักการนี่กับพ่อๆกันว่าแต่หนักไปทั้งที่3หลายกว่า
หนักไปทั้ง3หลายกว่าตี
หลายกว่า7
หนักกว่ากันน้อยเดียว
น้อยเดียว
เอากระสันบ่เน้นล่ะมันหนักพอๆกันนี่ นะครับ
มันมีโอกาสที่สิมาได้ทั้งสองตัว
พอๆกัน ครับ มีโอกาสที่จะมาได้ทั้งสองตัว
แต่จับคู่กันบ่เขาบ่ได้
แต่ว่าสิบ่มาคู่กัน
บ่
3773นี่สิบ่มาน้ำกันเลย
จะบ่มานำกัน
ครับแต่ว่ามันเคยเปลี่ยนอยู่คือตัวหนึงมาหลักร้อยอีกตัวหนึงมาหลักสิบหรือหลักหน่วยจังสิเป็นไปได้อยู่เคยมี
เป็นได้อยู่
ครับแต่ว่าจะไม่กอดคอกันมา10หน่วยสำหรับตัวนี้เนาะ ครับ นอกจากนั้นอันนี้ก็คือกัน
ตัวนี้ก็บ่มานำกัน
ครับบ่กอดข้อกันมา10หน่วยคือกันนะครับขัน3มานี่แล่นลงล่างปั๊บ นะครับขัน0มาแล่นขึ้นบนปุ๊บ นี่ เอาบาดนี้มาเบิง คัดเน้นๆมาให้ นะครับสูตรบนชุดบน4หางครับจาก6หาง ตัดออกมาแล้วเหลืออยู่4หางคือเก่าเน้นๆมี07 09 17 19นี่4หางนี่ เน้นตัวใดพอใน4หางนี่
เขาบอกเพิ่นเน้นนะติ
ครับผม
มัก คือ07กับ17น่ะ
07กับ17เนาะ
หนัก
นั่นเข่าทางอยู่เด้อครับผมเข่าทางอยู่เด้อนี่ ขั้นศูนย์มานี่คือมาศูนย์บนนะครับมาได้ทุกหลัก นี่ มาได้ทุกหลักคนไม่โชคเห็นมาแล้วครับแต่ว่าเข้าหลักร้อยนี่บ่อยขนาดเลย นะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมามันไปอยู่หลักหน่วยเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับ07กับ17อ้าวล่างแบบนี้มี67 69 78และ79นะครับ จะสังเกตว่าจากสูตรคำนวณนี่ชุดบนนี่สัมพันธ์กับตัวเด่นรูดนะครับสัมพันธ์กันมาทางเดียวกันคือเด่นรูดบนนี่เป็นเลข0ครับ
อืม
ตัววิ่งบนนี่เลข0เลยนะครับคำนวณออกมาก็มี07 09ที่จริงมันมี08อีกตัวหนึ่ง
อืม
ครับแล้วก็มี18อีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัดออกนะครับตัดออกให้มันเหลืออยู่4หางนะครับนี่สัมพันธ์กันเด้อครับนี่สัมพันธ์กันมี07กับ09นี่ส่วนล่างนี่บ่สัมพันธ์กันนะครับเพราะว่าล่างเนี้ยล่างนี้ไม่มี3เลยในชุดคำนวณนี้ไม่มี3ก็บ่แน่ครับ 3อาจสิบ่มาก็ได้หรือ3อาจสิมาตัวนี้อาจสิหลุดก็ได้ครับก็เป็นไปได้คือกันนะพ่อเนาะ
อืม นั่น
บาทที่นี่ตัวเน้นนี่พ่อ67 69 78 79นี่พ่อเน้นตัวไหน
78
78บ่
นั่น78
เน้นล่างที่78ครับ
67
ฮะ
67ตัวหนึ่ง
กับ67ครับเน้นบน2หางเน้นล่าง2หาง
อืม
นี่เอาบาทที่นี่ลองเบิ่งเด้อครับมักตัวใดนะครับจับเอาเองถ้าให้พอซิเนียลจับให้ก็คือตัววงแดงๆนี่แหละ
อืม
แต่ว่าอย่าลืม
<laughs>
<laughs> คือบางหนึ่งนี่
ลืมบวก
31อย่าลืมบวกครับอย่าลืมบวกนะครับออกตรงๆนะงวด65นี่
มันยังได้กลับอยู่เนาะ
มันได้กลับนะครับมันได้กลับแต่ว่ามันกลับเป็นบนแต่ว่างวดที่ผ่านมา31บ่ต้องกลับแต่ว่ามันแล่นลงรางนะครับนี่แหละครับสูตรนี้มันเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับสำหรับเลขสูตรนี้มันของบ่มีหักเอาง่ายๆโหลดของบ่มีหักเปลี่ยนไปได้เบิดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งงวดมือหนึ่งมันเลขสัญจร
อืม แม่น
ครับ
มันเอาน้ำมันแน่นอนบ่ได้
ครับสัญจรนี้เอายังแน่นอนบ่ได้ครับสัญจรนี่เอาเลขตัวเก่ามาออกนะครับแต่ว่างวดนี้นี่มันบ่สัญจรแล้ว16กันยายนนี่บ่สัญจร
อืม
นี่ครับมาลุ้นกันว่ามันสิมาบ่นะครับอยู่ในนี้โอ้บ่ได้ให้เลข3ตัวเนาะพ่อ <laughs> เอา2ตัวให้มันเข้าซะก่อนนะครับปกตินี่เข้า2ตัว2ตัวมันเข้าติดกันมาจากงวดแล้วนี่หลายงวดแล้วดิ
โอ้ เกือบ 4-5งวด
4 หาเนาะพ่อเนาะประมาณ 4 งวดหางวดแล้วครับเข้าติดกันมานี่นะครับตั้งแต่ก่อนงวด52พุ่นนะครับเข้าติดกันมางวด52กับ50พ่อถูกบนถูกล่างงวด 24
4-5 งวด อ่า อืม ก็ถือบุญเถอะ
26 ก็ถูกบนถูกล่างคือกันงวดนั้น
อืม
เอานี่คือแนวทาง ให้แล้วให้เลยนะครับ ไม่มีโค้งสุดท้าย คือสิมีอยู่พอ
บ่มี <laughs> มีก็มีแต่ของ
โอ้ ผมลืมเบิ่ง
นั่นล่ะ
อ้าว นี่ งวดเมื่อนึงเมื่อ งวดที่ผ่านมาผมก็บ่ได้มาเอาตัวเน้นให้ FC ดอกแต่เพราะว่าเลขมันก็บ่หลายดอกนะครับ บน4ตัวล่าง4ตัวเพียงแต่ว่าขั้นไปกลับบนล่างมันก็สิเป็น8หางก็สิเป็น กลับพร้อมกับ16ถ้าบวกบนบวกล่างมันก็สิเป็น32เนาะ
16 ส่วนมากมันจะบ่ค่อยนั่นดอกคันมันเข้าก็คือเข้าตรงๆโลดบ่ค่อยกลับบ่ค่อยนั่นส่วนมาก
ครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนน้อยมันก็จะมีกลับ
ส่วน
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องพิจารณาดีๆนะครับว่าเฮาสิเอาปลอดภัยหรือเฮาสิเอา
มันเมื่อกี้มันนั่นเซียนประมาทเกิน
โดดซัก
<laughs>
<laughs> ประมาณบ่พ่อ
ประมาทโพด
มันแล้วมาออกตัวเก่าเนาะมันออกตัวเก่าเนาะโอ้ยก็บ่ได้แล้ว
ติดโลกประมาณติ เอาเดี๋ยวจังไหนกะ สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเฮียวนะครับกับฝาก FC ไอ้ซัมนี่ครับ มักกับไปจับนะครับขันคัดกับผ่านไปเบิ่งเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพอเนาะ
แม่นแค่แนวทาง
งวดนึงนี่บ่มีฝันเลยบ่พ่อ
บ่
ครับ เลขฝันนี่เอาไว้สักก่อนเอาเลขสูตรทีละกำลังเดินดีนะครับถ้าเพื่อความปลอดภัยก็อย่าลืมบนล่างไปกลับขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
อ๋อโชคดีโชคดี